จากการจราจรบนถนนที่คับคั่งในปัจจุบันส่งผลให้ประชาชนหันมาใช้เส้นทางน้ำหรือเรือโดยสารกันมากขึ้นซึ่งในการโดยสารเรือที่ถูกต้องและปลอดภัยนั้นมีหลักปฏิบัติดังนี้ การยืนรอเรือโดยสารให้ยืนรอภายในเขตที่กำหนดไม่ยืนรอชิดขอบโป๊ะมากเกินไปเพราะในขณะที่เรือจอดเทียบท่าคลื่นอาจซัดจนทำให้ผู้ที่ยืนรอเสียการทรงตัวและพลัดตกน้ำได้ การขึ้นลงเรือควรรอให้เรือจอดเทียบท่าให้สนิทก่อนแล้วจึงขึ้นหรือลงเรืออย่างเป็นระเบียบ การโดยสารเรือควรนั่งเรือให้เป็นที่และหาที่ยึดเกาะให้มั่นคงกระจายการนั่งบนเรืออย่างสมดุลและคำนึงถึงการทรงตัวของเรือเป็นหลักไม่เดินไปมาในขณะที่เรือกำลังแล่นเพราะอาจทำให้เสียการทรงตัวหลีกเลี่ยงการยืนบริเวณท้ายเรือหรือกราบเรือเพราะเสี่ยงต่อการพลัดตกน้ำได้ หากเรือมีอาการเอียงหรือไหวให้นั่งนิ่งๆและอย่าพยายามฝืนอาการเอียงของเรือเมื่อเรือจอดเทียบท่าให้ทยอยการขึ้นจากเรืออย่างเป็นระเบียบส่วนผู้โดยสารที่ยังอยู่ในเรือให้ขยับที่นั่งใหม่เพื่อให้เรือทรงตัวในลักษณะสมดุลซึ่งการเรียนรู้และปฏิบัติตนในการโดยสารเรือที่ถูกต้องจะช่วยสร้างความปลอดภัยในการเดินทางได้ ปัจจุบันกรมเจ้าท่าได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในเส้นทางเดินเรือของแสนแสบทุกท่าเรือดังนั้นประชาชนจึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ รวดเร็วและปลอดภัยไปทางเรือโดยกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม